เด็กบางคนมีความฉลาดเท่าเด็กคนอื่น เวลาคุย เล่น ทำกิจกรรมต่างๆ ก็ทำได้ดี แต่พอเป็นเรื่องการเรียนกลับเรียนได้ไม่ดี เรียนรู้ในระบบการศึกษาปกติได้ลำบาก ทั้งที่มีสติปัญญาดี จนบางครั้งทำให้เด็กคับข้องใจ คิดว่าตัวเองโง่ หรือถูกผู้ใหญ่ดุตำหนิได้ และผู้ใหญ่เองก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วอาการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเด็กไม่ฉลาดนะคะ แต่อาจจะเป็นภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กที่เรียกว่าภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ซึ่งภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้นี้คืออะไร ทำไมเด็กถึงเป็นกันเยอะ สาเหตุมันมาจากตรงไหน คงต้องไปถามดร.พัชรินทร์เสรี อาจารย์ประจำสาขาวิชาพัฒนาการมนุษย์ และจิตวิทยาเด็ก วัยรุ่นและครอบครัว สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลกันแล้วล่ะค่ะ
โรค LD นะคะที่คุณพ่อคุณแม่รู้กันก็คือ โรคบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ย่อมาจาก learning disabilities นะคะหรือ learning disorder แล้วแต่บริบทที่จะใช้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาการเรียนเนี่ยสามารถเกิดได้ทุกกลุ่ม ความพิการนะคะ แต่ปัญหาทางการเรียนรู้เนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะ ลงไปอีกนะคะ ปัญหาการเรียนรู้จริงๆแล้วเกิดจากการทำงานของสมองที่ผิดปกตินะคะ เกิดจากเนื้อสมองที่มีพยาธิสภาพไม่ว่าจะเป็นใน ตั้งแต่ เกิดหรือว่าหลังเกิดนะคะก็สามารถทำให้เด็กเนี่ย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ โดยที่ เด็กกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านการเรียนการอ่านก็จริงนะคะ แต่สติปัญญาเนี่ยอยู่ในขั้นปกติ
ซึ่งความบกพร่องที่พบบ่อยในเด็ก LD นะคะ บางคนจะมีปัญหาในการอ่านทั้งที่มีสายตาหรือประสาทตาปกติ แต่การแปลภาพในสมองไม่เหมือนคนทั่วไป ทำให้เห็นตัวหนังสือกลับหัวกลับหาง ลอยไปลอยมาไม่คงที่ บางคนมีปัญหาการฟังทั้งที่การได้ยินปกติ แต่สมองไม่สามารถแยกแยะเสียงสูงต่ำ จึงมักเขียนสะกดผิด และไม่เข้าใจความหมายของคำ บางคนก็มีปัญหาเรื่องทิศทาง ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวา กะระยะไม่ถูก ทำให้เดินชนอยู่บ่อยๆ และจากการวิจัยในประเทศไทยพบว่า ปัจจุบันมีเด็กไทย 10 คนจาก 100 คน ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ตามวัย ทั้งที่มีระดับสติปัญญาหรือ IQ ปกติ และสูงกว่าปกติได้ในบางคนค่ะ
สาเหตุของ LD นะคะ ก็มี2สาเหตุใหญ่ๆนะคะอันแรกก็คือสาเหตุจากพันธุกรรมนะคะพันธุกรรมหมายความว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่มีภาวะ LD มาก่อนนะคะมี สภาพสมองที่มีการเรียนรู้ที่มีความผิดปกติไปนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะถ่ายทอดทางยีนนะคะ ลูกเกิดมาก็มีโอกาสที่จะเป็น LD ได้เหมือนกันนะคะสาเหตุที่2ก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมตั้งแต่อยู่ในท้องระหว่างคลอดหลังคลอดนะคะ ระหว่างตั้งครรภ์อย่างเช่น แม่มีพยาธิสภาพหรือเจ็บป่วยนะคะทำให้พัฒนาการทางสมองซึ่งตอนนั้นเนี่ย เด็กกำลังเติบโตพอดีนะคะอาจจะมีภาวะที่ เบี่ยงเบนหรือผิดปกติไป ระหว่างคลอดนะคะ คุณแม่บางคนอาจจะเบ่งคลอดนานนะคะสมองอาจจะขาดออกซิเจนหรือเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะทำให้สมองส่วนนั้นเนี่ยมีพยาธิสภาพนะคะก็ทำให้ มีปัญหาการอ่านการเขียนแล้วก็คณิตศาสตร์ได้เหมือนกันถ้าบริเวณสมองบริเวณไหนที่มีพยาธิสภาพก็จะเกิดอาการเหล่านี้ได้นะคะ
เด็ก LD มักจะมีปัญหาชัดเจนเรื่องการเรียน เรียนรู้ได้ช้า ไม่ค่อยเข้าใจ เพราะเขาบกพร่องทางการเรียน มีปัญหาด้านการเรียนมากกว่าการปรับตัว หรืออาการเจ็บป่วยอื่นๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูจะสังเกตความบกพร่องในการเรียนรู้ของเด็กๆได้ยังไงกันคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย LD เนี่ยคุณครูบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะเด็กเนี่ยจริงๆดูฉลาดดีแต่ทำไมเนี่ยไม่สนใจในเรื่องของการเรียนนะคะ LD เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆในการสังเกตนะคะอันแรกก็คือพฤติกรรมหรือทัศนคติเกี่ยวกับการเรียนนะคะถ้าเป็นภาวะ LD แล้วเนี่ยสังเกตดูว่าจะไม่ชอบอ่านเขียนพอบอกให้อ่านหนังสือหรือว่าเขียนหนังสือก็จะหงุดหงิดบอกว่าไม่ชอบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะซึ่งตรงนี้สังเกตง่ายนะคะอารมณ์และพฤติกรรมส่วนที่2ก็คือเวลาที่อ่านหนังสือเนี่ยก็อาจจะอ่านตะกุกตะกักเขียนหนังสือก็ไม่ได้คำนวณเลขไม่ได้เมื่อเทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะจำตัวอักษรบางตัวไม่ได้ซึ่ง เพื่อนๆวัยเดียวกันเนี่ยจำได้หมดแล้วแต่เด็กคนนี้เนี่ย พยัญชนะยังจำไม่ได้สระยังจำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้หรือว่าเขียนได้
อาการบกพร่องทางการเรียนรู้ของเด็ก LD จะแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มค่ะ คือ 1. ความบกพร่องด้านการอ่าน ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้มากที่สุดของเด็ก LD ทั้งหมด เด็กจะมีปัญหาในการจดจำพยัญชนะ สระ และขาดทักษะในการสะกดคำ มักอ่านหนังสือไม่ออกหรืออ่านช้า อ่านออกเสียงไม่ชัด ผันเสียงวรรณยุกต์ไม่ได้ อ่านข้าม อ่านเพิ่มคำ และจับใจความเรื่องที่อ่านไม่ได้ ทำให้เด็กกลุ่มนี้มีความสามารถในการอ่านหนังสือต่ำกว่าเด็กในวัยเดียวกันอย่างน้อย 2 ระดับชั้นปีค่ะ 2. ความบกพร่องด้านการเขียน เด็กมักจะมีปัญหาในการเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ไม่ถูกต้อง ทั้งๆที่รู้ว่าจะเขียนอะไร แต่ก็เขียนไม่ได้ หรือเขียนได้ช้า เขียนพยัญชนะสลับกัน หรือคำเดียวกัน แต่เขียน2ครั้งไม่เหมือนกัน บางคนเขียนแบบสลับซ้ายขวาเหมือนส่องกระจก ลายมือโยเย ขนาดของตัวอักษรไม่เท่ากัน ซึ่งอาจจะเกิดจากมือและสายตาทำงานไม่ประสานกัน หรือการรับภาพของสมองไม่เหมือนคนอื่นๆค่ะ 3. ความบกพร่องด้านการคำนวณ เด็กอาจจะคำนวณไม่ได้เลย หรือทำได้แต่สับสนกับตัวเลข ไม่เข้าใจสัญลักษณ์ ไม่เข้าใจค่าของตัวเลข บางคนสับสนตั้งแต่การจำเครื่องหมายบวก ลบ คูณหาร ไม่เข้าใจว่าหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยต่างกันอย่างไร บางคนบวกลบเป็น เข้าใจเครื่องหมาย แต่ตีโจทย์คณิตศาสตร์ไม่ได้ เช่นถามว่า2บวก2เท่ากับเท่าไหร่จะตอบได้ แต่ถ้าบอกว่ามีส้มอยู่2ลูก ป้าให้มาอีก2ลูก รวมเป็นกี่ลูก เด็กกลุ่มนี้จะตอบไม่ได้ค่ะ
จริงๆสัดส่วนของการเป็น LD เนี่ยนะคะ ในผู้ชายในผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยสัดส่วนจะเป็น3 ต่อ 1 คือผู้ชายเนี่ยจะเป็นมากกว่า ผู้ชาย3คน ผู้หญิงจะเป็น1คนนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษา เรื่องของการอ่านและการเขียนค่อนข้างเยอะนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์คือจริงๆแล้ว คงไม่มีผลงานวิจัยอะไรเพียงแต่ว่ามีความเชื่อว่าเป็นเรื่องของความถนัดของสมองซึ่งในเด็กผู้ชายจะมีความถนัดของสมองเรื่องของการคิดคำนวณมากกว่าในผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของภาษา ในผู้ชายก็จะเป็นมากกว่านะคะสังเกตดู เด็กผู้หญิงเนี่ยจะพูดเร็วกว่าเด็กผู้ชายถูกไหมคะนั่นหมายความว่าสมองเนี่ยมีความถนัดเรื่องของภาษามากกว่าในเด็กผู้ชายเพราะฉะนั้น LD เนี่ยในเด็กผู้ชายก็จะเป็นการอ่านการเขียนมากกว่า ตรงข้ามกันนะคะผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความถนัดในเรื่องของการคิดคำนวณ แต่มีความถนัดของเรื่องภาษามากกว่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะเป็น LD คณิตศาสตร์มากกว่า คือจริงๆเด็ก LD เนี่ยเหมือนกับเด็กปกติทุกๆอย่างเลยนะคะเพียงแต่ว่าเขาเรียนรู้ช้าสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยมักจะไม่เข้าใจหรือว่าคุณครูจะไม่เข้าใจก็คือในเรื่องของคุณลักษณะต่างๆคือไม่ทราบว่ามีโรคนี้ในโลกนี้นะคะก็จะคิดว่าเด็กขี้เกียจบ้างนะคะเพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ เวลาทำงานกลุ่มที่เป็นเรื่องวิชาการก็ไม่ช่วยเหลือนะคะเพราะเด็กทำไม่ได้แบบนี้ค่ะนั่นก็จะกลายเป็น ที่ล้อเลียนหรือว่า ถูกกลั่นแกล้งโดยเด็กคนอื่นถูกล้อบ้างถูก ไม่เลือกเข้ากลุ่มบ้างนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยมีผลกระทบทางด้านจิตใจค่อนข้างมากนะคะ คือจริงๆในกลุ่มนี้เนี่ย ให้เด็ก LD 10 คนมายืนเนี่ยนะคะจะมีอยู่ประมาณ 7 คน 6-7 คนเลยทีเดียวที่มีโรคร่วมนะคะโรคร่วมที่มีมากที่สุดก็คือสมาธิสั้นนะคะ อีก 3 คนเนี่ยก็เป็น LD อย่างเดียวเพียวๆนะคะในกลุ่มเด็กที่เป็นโรคร่วมด้วยเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องรักษา ด้วยยานะคะอย่างเช่นเด็กสมาธิสั้นก็มียาทานนะคะ ส่วนเด็กที่เป็น LD เพียวๆเนี่ยนะคะไม่มียารักษานะคะต้องจัดการเรียนหรือว่าจัดการศึกษาให้เหมาะสมกับเขา ฝึกเขา จากเดิมอ่านไม่ได้หรืออ่านไม่ออกก็ฝึกให้อ่านออกและเขียนได้
คุณพ่อคุณแม่และคุณครูต้องเข้าใจถึงปัญหาความสลับซับซ้อนเรื่องภาวะ LD นะคะ เพราะเด็กที่เป็นบางคนอาจมีปัญหาสมาธิสั้นร่วมด้วย เลยทำให้มีพฤติกรรมและอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมตามมา เช่นไม่อยากไปโรงเรียน ไม่ทำตามที่ครูสั่ง ไม่ทำการบ้าน เป็นคนก้าวร้าว รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะถูกตำหนิอยู่เสมอว่าเป็นคนขี้เกียจ ดื้อ ไม่ตั้งใจเรียน เพราะผลการเรียนที่ตกต่ำกว่าที่ควรจะเป็นคุณครูก็ต้องมีการช่วยเหลือในการหาเทคนิคต่างๆ มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับความสามารถของเด็ก LD คุณครูต้องสอนให้สนุกเพื่อให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้ด้วยนะคะ
การสอนเด็ก LD 1 คนเนี่ย นะคะไม่เหมือนกันเลยสักคนนะคะจะต้องสังเกตว่าเด็กคนนี้เนี่ยมี ลักษณะของการเรียนรู้ดีเมื่อใช้สายตาเด็กคนนี้มีลักษณะการเรียนรู้ที่ดีเมื่อใช้การฟังนะคะเด็กคนนี้ใช้เทคนิคแบบนี้แล้วได้ผลนะคะแล้วเขาชอบเราก็จะใช้เทคนิคนี้อยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งเด็กหนึ่งคนเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้นะคะแต่เทคนิคที่อาจารย์ใช้มากๆเลยก็คือเรื่องของทัศนคติทางบวกนะคะไม่ตำหนิเด็กนะคะ มองถูกมากกว่ามองผิดอย่างเช่นสมมุติว่าเขาเขียนคำว่า โรงเรียนยังเขียนไม่ถูกถูกไหมคะสมมติเขาเขียนโรงเรียงอย่างเงี้ยค่ะสะกดด้วยตัวงองูอาจารย์ก็จะบอกว่าโอ้โหเก่งมากเลย เขียนถูกตั้ง กี่ตัวล่ะก็นับไปสระโอรอเรืององูสระเอใช่ไหมคะคือเราดูส่วนที่เขาเขียนถูกได้ก่อนนะคะแต่ส่วนที่ผิดเนี่ยเราจะให้เขาดูว่าเอ๊ะ เรามาดูคำที่ถูกกันว่าคำไหนที่มันถูกนะคะเปรียบเทียบกันให้เขาเรียกวิเคราะห์คำเองอ๋อไอตัวนี้ไงที่ผิดนะคะเราจะไม่บอกว่าเขาเขียนผิดนะคะให้เขาวิเคราะห์เองอ๋อตัวนี้ไงที่ต้องเป็นนอหนูแล้วเขาก็จะแก้ของเขาเองส่วนหนึ่งอาจารย์จะไม่เคยตำหนิเด็กนะคะไม่เคยลบ คำที่เด็กเขียนผิดนะคะเพราะว่าเด็ก LD กว่าจะเขียนออกมาได้ พยัญชนะตัวหนึ่งเนี่ยยากลำบากในการที่จะใช้สมองในการ โปรเซสคำเหล่านี้เขียนออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการตำหนิหรือการลบ ในสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ยทำร้ายจิตใจเขาอย่างมาก รวมถึงเทคนิคการสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการลดการเขียน ถ้าเด็กมี เรื่องของการอ่านและการเขียนเราก็ลดการอ่านและการเขียน แต่เราให้เขาเรียนโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขียนโดยไม่รู้ตัวผ่านการเล่นต่างๆ อันนี้เด็กก็จะสนุก แล้วเด็กก็จะได้ ประโยชน์จากการเรียน
คุณพ่อคุณแม่หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าลูกเราเป็นเด็ก LD แต่ก็ยังเรียนอยู่ในห้องเรียนเดียวกับเด็กปกติ อย่างนี้เขาจะพัฒนาขึ้นได้ไหม ข้อสงสัยนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่า การเรียนร่วมกับเด็กปกติเป็นบางวิชาก็เป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ เพราะจริงๆ แล้วการที่เด็ก LD ได้เรียนร่วมกับเพื่อนๆ อย่างในวิชาพละศึกษา ดนตรี ศิลปะ ก็เพื่อจะให้เด็กปกติกระตุ้นความสามารถของเด็ก LD ช่วยให้มีทักษะทางสังคม และการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนได้ ส่วนในวิชาหลักอย่างคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษ ก็ยังจำเป็นที่ครูจะต้องมีการจัดการเรียนโดยเฉพาะให้กับเด็ก เพราะเด็กที่เป็น LD ก็จะได้เรียนไม่เกินความสามารถของเขา ครูก็จะได้สอนเขาอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตรงนี้ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจก่อนว่าเป็นเรื่องของความผิดปกติของเรื่องของสมองที่ ทำงานเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้นะคะ ลูกไม่ได้แกล้งทำลูกไม่ได้ขี้เกียจนะคะ แต่สมองเป็นตัวสั่งว่าเฮ้ยมันแปลผลไม่ได้เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มันประมวลผลไม่ได้แบบนั้นนะคะ หรือประมวลได้แต่ช้ามากกว่าจะ ออกมาสักหนึ่งคำอะไรเงี้ยต้องให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจและให้เวลาเขานะคะ การเพิ่ม การนับถือตัวเองของเด็กมีผลในการสร้างแรงจูงใจหรือทัศนคติต่อการเรียนของเด็กค่อนข้างมากนะคะ
เด็ก LD เมื่อโตขึ้นจะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนปกติทั่วไปค่ะ หากได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้อง อาจจะมีความลำบากเกี่ยวกับความบกพร่องในบางด้าน แต่เราต้องพยายามใจเย็นๆค่ะ เพราะเด็กอาจจะพูดหรือเขียนได้ไม่คล่อง และต้องใช้เวลาสักนิด เราต้องแสดงความรักต่อเด็กๆ มองหาจุดแข็งและความสามารถอื่นๆ เขาอาจจะเล่นดนตรีเก่ง เป็นที่รักของเพื่อน พยายามสร้างจุดแข็งเหล่านั้นนะคะ ให้ทดแทนความบกพร่องที่เด็กมีอย่าลืมชมเมื่อเด็กทำอะไรได้ดี แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตาม ให้เขารู้ว่ามีสิ่งดีๆในตัวเองเหมือนกันค่ะ